สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโยเท หาดเจ้าไหมกับเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาแบนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเลย เขาบอกว่าเขาสร้าง จุดเดินให้ชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติเพิ่มขึ้น ปีที่แล้วอ่ะมันจะมีแค่ถุนสีฟ้าๆนี่นะคะแต่ว่าปีนี้ก็สร้างต่อขึ้นไปเลยออมเข้าไปฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวเดินไปดูกัน แนะนำไกด์นะคะวันนี้เรามีไกด์ท้องถิ่นมาพาเที่ยว ป้ามาที่นี่กี่ครั้งแล้วคะ
ครั้งแรกค่ะ
<laughs> คนนี้คือพี่ปามนะคะวันนี้ cover เป็นนักท่องเที่ยวจีน
นักท่องเที่ยวจีนกับไกด์เถื่อน
ค่ะเหล็กเดียวคือเข้าอุทยานมาลงไปจ่ายตังค์อ่ะเขายังถามเลยว่าต่างชาติไหมคะ <laughs> บรรยากาศดีมาก สะพานแบบเนี้ยมันก็ feel คล้ายๆที่สตูลน่ะ ข้ามสะพานข้ามกาลเวลาข้ามกาลเวลาที่สตูลน่ะ feel เดียวกันเลย feel คล้ายๆกัน มีขึ้นบันไดบางแต่ก็ไม่ได้ชันมาก แล้วตรงนี้ว่าเขาบอกว่าชัน นี่มีขึ้นบันไดนิดนึง เนี่ย โอเคไป <laughs> นี่ไงปอบแล้วแต่ก็บอกว่าชันมึง <laughs> โอ้ เขามาฮอบกันทั้งเพลเลยลอยไปหลอดมันมีไกลเลยเหรอคะ ไปไม่ไกลแล้วใช่ไหม
ครับเดินไปอีกนิดนึง
แต่ว่าสภาพแต่ละคนมาหอบมาเลยนะ <laughs> ควรไปต่อไหมเนี่ย
โดดแนวอ่ะมึง
พี่ปั๊มยอมแพ้ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไดนี่มาให้สุดทาง ไหนๆเดินมาแล้วนะคะเดินมาแล้วเราก็จะขึ้นไดไปให้สุดทาง ผ่านก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะแต่ว่าอนาคตอันคาดว่าน่าจะ ทำต่อจนเสร็จนั่นแหละเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งของเขาเนียนเขาก็มีทางเก่าอยู่แล้ว เมื่อไล่พี่ก้อนนะเคยมาเดินในทางเก่าอะค่ะชมพยูน นี่ คันที่หนึ่งว้าว ตรงนี้สวยตรงนี้สวย เห็นปีปามตัวเล็กๆอยู่ตรงนู้นอะมุมนี้สวยอะ เนาะมุมนี้สวย โอเค ขึ้นไปต่ออีกนิดนึง ไปให้สุดทาง นี่นะคะนี่ก็คือจุดสิ้นสุดของสะพานชมธรรมชาติเขาแบนะที่หาดเจ้าไหมตรังนะคะ นี่สิ้นสุดแค่ตรงนี้ แต่ว่าคาดว่าอนาคตก็น่าจะมีการทำเพิ่มแล้วก็ เดินเวียนได้รอบเขา ถ้าเราเดินมาจนถึงจุดสิ้นสุดตรงเนี้ย เราก็จะเห็น หาดอีกหาดหนึ่งถึงถ้าโดยปกติเรามาเที่ยวหาดเจ้าไหมเราอาจจะข้ามมาเที่ยวตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าน้ำมันล้อมรอบนะคะแต่ว่าพอเขามีผ่านแบบนี้ให้เดินนะคะเราก็ได้มาเที่ยวหาดตรงนี้ได้ค่ะ จุดนี้นะคะก็น่าจะเป็นจุดบันไดที่ว่ามีความชันที่สุดแล้วค่ะ มีวิวที่สวยแต่ว่าดูจะเป็นจุดที่ชันที่สุดละในช่วงตลอดทางเดินนะคะ นี่มาดูความชัน นี่นะคะ เดินลงไปข้างล่าง พอได้เงื้อกันค่ะแต่ว่าคุมเดี๋ยวจะเดินขึ้นมาเพราะว่าข้างในวิวสวยมาก เดินจบเรียบร้อยแล้วสำหรับสะพานชมธรรมชาติเขาแบนะที่หาดเจ้าไหมนะคะ ก็โอเคสวยดีนะคะ แวะมาเที่ยวกันได้สวยอยู่ค่ะ บรรยากาศดีแต่ว่าไม่มาว่าเช้าๆไปกามาแบบเย็นๆแบบนี้นะคะ4 โมง 5 โมงอากาศมันได้ไม่ร้อนเกินค่ะ กลับก่อนนะคะบ๊ายบาย